ทำอะไรใคร ใครตามหา
ได้
ใครอะ
ถ่ายคลิปให้เขาหน่อย
ถ่ายเองแล้ว ไม่รอแล้ว
แล้วคือทำอะไรถ่ายคลิปทำอะไร
กินข้าวไง
กินข้าวยังต้องถ่ายคลิปอีกเหรอ
เออ รีวิวอาหารไง ผัดพริกแกง
ถึงขั้นนั้นเลยเหรอวะ
ผัดพริกแกงรวม
อืม นะ แหม
เออ อร่อยอะร้านเนี้ย ชื่อร้านป้าลี
เราต้องรู้เอ้า
อยู่ตรง
แย่งกันเองอะมึง
แยกโรงพยาบาลกระทุ่มแบน
ทำแย่งตีกันเอง
อยู่ตรงมุมสามแยกเลยนะ
เออ
ผัดพริกแกงรวม มีหมู มีไก่ มีปลาหมึกด้วยนะ มีกุ้ง ดูกุ้ง
อ๋อไม่น่าล่ะเขาไม่มา
กุ้งอร่อย
ใช่ไหม
นะ
นี่ก็สายแข็งใช่ไหมเขา
ทำไม ผมกินไปแล้ว
อืม
กินโต๊ะหมูสาครไปแล้ว
อร่อยไม่เค็ม เผ็ดกำลังดี แซ่บด้วย หิวใช่ไหมล่ะ
อืม
พูดกับมึงเลยแหละ อืม
ถนนสายแข็งถือว่าล่อ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ่านเขาโดนเล่นก่อน
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก อืม อืม อร่อยอร่อย
แหม
ฝากถามทีนี้อร่อยกับหิวแยกแยะได้ใช่ไหม
อืม
แล้วไม่รีบไม่นี่เสร็จก่อน
กล่องนี้50 บาท
ถึงไม่เสร็จ
อร่อยกับหิวแยกแยะได้ใช่ไหม
แยกแยะได้
อีกผืนนึงอีกผืนนึงยังไม่เสร็จก็เอาร้อยทั้งนั้นก่อนแต่ว่าต้องเข้าเชือกก่อน
อร่อยกับหิวแยกแยะได้ไหม ได้ดิ
เออ
อยู่คนเดียวก็เลย
อืม
เอาหลังแต่ว่า
คุยคนเดียวที่ไหนเนี่ย คนดูเต็มเลยเนี่ย
ไลฟ์สดเหรอ
เออแม่งบอกว่ากูคุยคนเดียวเว้ย
ไลฟ์สดเหรอ
ไม่ไลฟ์สด เดี๋ยวก็มีคนดู กูอัพไปก็คนดูเนี่ย เดี๋ยวก็มีเองอ่ะ ใช่ไหม เออ
เหี้ยวะ
แม่งบอกกูคุยคนเดียว เนี่ยคนดูตั้งเยอะ
เอาแล้ว
เออ
เออ
ร้านนี้อร่อย50 บาท
มึงไปล็อกที่เขาหมดแล้วเขาจะไปลงที่ไหนอะ
อืม
นะ
อืม อืม
โอ้ยมึงไม่เหลือที่ให้เขาเลย
อืม
ต้องมาคนที่ส่งผมไม่มีที่ทำ
หืม
นะ
ก็กินไปดิ
มันไม่เหลือที่
เมนูอะไรนะ
หอยบูมั้ง
นะ
ไม่เหลือที่
ใช่ใช่ปลาทอด
บูมได้เมนูอะไรกิน
ไตปลาปลาทอดแล้วก็อะไรนะ
กินไตปลาเลยเหรอ
เออตรงใต้
อ๋อ
รู้จักป่ะ
เคยได้ยิน
ไม่เคยกินเหรอ
ไตปลาเนี่ยเขาไปผ่าไตมันมาเลยเหรอ
ตายแล้ว ไปเรื่อยนะ
เอ้า
หน่อไม้
เหรอ
มันมีแค่มันแค่ใช้ปลาบดผสมเป็น
อืม
น้ำมันอ่ะ
นึกว่าเขาไปเอาไตมันมา
ไตปลาเป็นยังไงผมยังไม่เคยเห็นเลย
นะ อืม
นี่จะอัพลงแล้วเหรอ
ก็ให้ คนที่บ้านดูว่า
นึกว่าจะอัพลง
ไม่มีตังค์ซื้อข้าวขอข้าวน้องกิน
หรือว่าจะอัพลงแบบพี่บอลไม่เกินไป
อืม อืม กินข้าวหมดภายใน4 นาที
เชื่อแต่หิวเนี่ยจะอร่อยแต่หิว
อร่อย ไปหมดแล้ว
อ๋อกินข้าวยัง
ยังเลย
อุ้ยจริง
จริงจริงเหรอ
ผมมีขายต่อเลย
เข้าบ่ายอ่ะ เข้าบ่ายไม่กิน
เรากินก็บ่ายก็เที่ยง
อยากกินข้าวเที่ยง กินข้าวบ่ายไม่กิน
ผมต้องให้พี่เกมไว้นะผมกินไม่ลงแล้วอิ่ม
อร่อยอร่อย
คุยกับเที่ยงงง คุยคนเดียวนะ
อร่อยจริง
คุยคนเดียว
หมดแล้ว โอเค เจอกันคลิปหน้า